อีกวันนะครับ โนนสว่าง
อยู่
โอ้โห คามือ นี่
นะ
โอ้ ปลา
ปลาสามแยก
โนนสว่างนะคะ วันนี้คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เนาะ ฝั่งแหก็จะมีอยู่หลอมแหลมประมาณน่าจะ 10 กว่าคนได้ สะดุ้งตรงนี้ก็ยังไม่มีคนเนาะ ตรงเกาะกลางตรงนี้ยังไม่มีคน ไม่รู้จะเป็นยังไงนะคะ ปลาขึ้นหรือเปล่าไม่รู้ แมงกำลังเยอะเลยช่วงนี้ วันนี้มาถึงค่ำหน่อย
อีกวันนะครับ โนนสว่าง
อยู่
โอ้โห คามือ เออ มาครับ มา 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 มาได้ครับ มาได้ นี่ เออ ตัวเบ้อเริ่ม
โอ้ย เกือบปล่อย มันหลุด มันหลุด
เออ ตัวสวย สวย สวย ไหน ไหน ไหน
นี่ นี่ ตัวไม่ใหญ่อันนี้นะ
โอ้โห ตัวสวยเลยล่ะวันนี้ โอเค วันนี้มีแต่ตัวสวยๆ อ่ะ
ต้องเปลี่ยนเบ็ดก่อน
อะไรนะ
ต้องเปลี่ยนเบ็ด
มันเป็นไร
มันไม่มีเงี้ยง
โอ้ย
เราบีบเงี้ยงมันเข้าอ่ะ
บีบเงี้ยงมันเข้ามันก็หลุดปลา
เออ เดี๋ยวเราเปลี่ยนเบ็ดก่อน
ปลา
ตัวสวยอยู่นะ
เออ เอ้า ผ้าหายไปเลย
อยู่นี่ ระวังนะ ระวังนะ อย่าเอาขึ้นสูง เดี๋ยวปล่อยปลาอีก เดี๋ยวมันจะกลายเป็นปลาอุ๊ย ว้าว
ไหน ไหน โอ้โห ปลา ตัวปลา โอ้ย เสียงเรือเนาะ มาไหนเถอะเนาะ เอาซะแสบหูเลย ไหน ไหน ได้ละ
นี่ นี่
โอเค โอเค
ปลาสามแยก